สวัสดีครับผมทุกคนตอนนี้เราอยู่ในแบบ Combat Warrior นะครับ กับไอ้หนุ่มสุดหล่อที่เกี้ยวกาด นี่นะครับ ชึบสวย นี่เป็นไงมาถึงเราก็ฆ่าได้หนึ่งคนละ ผมว่าเซิร์ฟนี้มันดูเหงาๆยังไงไม่รู้นะครับเฮ้ยนี่ไงเจอคนละ ฮันแน่ ปาดไปเลย โอ้ โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ตาย เซิร์ฟแถวนี้อย่างเงียบเลยนะครับ ตรงนี้มันเงียบเหงา นี่ควงกระบองเฟี้ยวๆเฮ้ยนี่เจออีกแล้ว โอ้ยเสียวเมื่อกี้นึกว่าจะโดนฟัน โอเคนี่ ฆ่าปิดฉากเฟี้ยวๆนี่ มันจะได้เงินเพิ่มด้วยนิดหน่อยนะครับ ถ้าเสียเวลาฆ่า แบบใช้ท่าอีกนิดนึง ปาระเบิดไปนี่นะครับทุกคนดูผมจะแสดงวิธีหลบกระสุนให้ดูนะกระสุนธนูกระสุนอะไรก็ได้นะนี่แบบนี้เลยนะ แบบนี้แบบนี้นะมันก็จะหลบได้เขาก็ยิงไม่โดนเรื่อยเรื่อยเรื่อย ผมปาได้โคตรแม่นเลย ผมมาชด C4 ดีกว่า นี่ระเบิดโอ้ เมื่อกี้อย่างแรงเลยโดนอะไรเข้า เฮ้ยเซิร์ฟนี้มันเหงาจัดเลย เดี๋ยวผมว่าอีกสักพักก็จะเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะ ฆ่าคนแถวนั้นก่อน เจอคนละ เฮ้ย นี่ C4 ไปกินพี่ชาย ไม่โดน จะตายจะตายแล้วจะตายแล้วอุ้ยรอดรอดรอดได้ไงวะอ๋อแล้วก็ตายตายเหมือนเดิม เฮ้ย นี่ไงโดน เฮ้ย บล็อกไม่ได้ ปาดเข้าไปเลือดเหลือทีเดียวแล้วโอ้ ตาย ว่าแต่ map นี้วิวมันก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับผมให้ดูนะครับด้านบน โอเค เยี่ยม มันก็สวยนะครับ มาฉันจะมาล้างแค้นแก เรามี C4 นะครับ นี่ผมไม่ใช้นะผมไม่ใช้ หลอกให้มันลงมา แก้แค้นแก้แค้น ไม่โดนเลย นี่ไงโดนละครึ่งหลอด โอ้มุมกล้องผมเกลียดมุมกล้องอยู่ๆก็ปรับ มือลั่นกดอะไรเนี่ยโดด โอเค ปาดไปทีนึง ทุกคนดูนี่นะครับ นี่ดูนะดูนะ เท่ระเบิด นี่เป็นไงโคตรเฟี้ยวเลย ปีศาจสงครามโยรุวอร์เดวิล <laughs> มาเอาไปหา อ้าว เจออีก ปาด รอไปครึ่งหลอด นี่นะฮะ โอ้ easy เลยนะฮะ จังหวะมีคน มัน โอ้ เอาหรอกมาดิ
Ayo.
ตาย ตายเหมือนเดิม ตาย ครูเซต มันอยู่ไหนแล้ว เราจะไปแก้แค้นครับ อยู่ไกลเราก็ปานี่ใส่นะครับ ระเบิดด้วย
Tsigan.
ไม่มาเราไปหามันเอง
Tsigan.
เมื่อกี้ผมบล็อกแล้วนะ ยังโดนอีกเหรอ เอาแล้วผมระเบิดไปฆ่าใครนั่น
Manja. Mane
แก้แค้นไม่ได้ ผมไม่เก่งพอนะครับ เราจะมาดูกันว่าด้านหลังเขาทำอะไรกันครับ เหมือนเขาจะหนึ่งหนึ่งกันมั้งเอ้ยไม่เขาคุยกันเฉยๆเอาสวัสดีเรามาแบบเป็นมิตรนั่งเลยโอ้เอาได้ เต้นด้วยเต้นด้วยโอ้ตาย เอาละครับผมคิดว่าเซิร์ฟนี้มันเหงาไปหน่อยผมคิดว่าจะเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะครับ เจอกันอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็มาอีกเซิร์ฟแล้วนะครับเรามาเล่นกันเลย เราเจอคนที่จะไปหาเรื่องแล้วปาด
อีดอกทองคุณปากนะคะ
เสียงอะไรวะทุกคน เมื่อกี้มันเสียงอะไร แบบนี้คนไทย 300% นะครับตรงนี้ เรามาหาคนฆ่ากันดีกว่านะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว ไป ได้นะพี่ โอ้โหพี่ใส่จู้อะ ปาด เรียบร้อย มีแต่เสียงมีว่ะคราวนี้เซิร์ฟนี้เสียงเพียบเลย ผมจะลองใช้ C4 เผื่อมีคนตายดู ตาย เขาเล่นเก่งกันจัดเลยเซิร์ฟนี้นะครับ ผมกำลังคิดว่าอยากใช้ C4 แต่เดี๋ยวก่อน ผม นี่กระทืบ โอ้เมื่อกี้ผมบล็อกแล้วนะ ผมโดน แก้แค้นแก้แค้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมชึบบล็อก สวย ชึบโอ้ยไหลไหลมันไหลมันไหล มันไหล โอ้อุตส่าห์บล็อกได้แล้ว จะตายแล้วเนี่ย ปาดโอ้ยไม่โดน ปาดอีกทีโอ้ยไม่โดน ปาดอีกทีไม่โดน เออมันก็ตายนี่หว่า เฮ้ยไม่แน่เขาอาจช่วยผมอ้าว เขาไม่ได้ช่วย เฮ้ยเจอคนด้านในนี้ โอ้ไม่นะโอ้ยผมเสียเปรียบระยะใกล้โอ้โอ้ไม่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 เออตาย โอ้ยคนใกล้ตายหวานหมูเลยปาดไปไม่โดน ไม่โดนเราฟาดอีกได้ชิ นั่นน่ะดีนะเราอยากแก้แค้นมานานแล้วเขาเลือดน้อยด้วย เฮ้ยอย่างนั้นโอ้ลัดคิวไม่ได้โอ้ระเบิด ไม่ทัน ผมคิดว่าแบบจะวางระเบิดไว้ตรงพื้นอะไรอย่างนี้แล้วคนเดินมา กระทืบผมแล้วมันก็โดนระเบิด แต่ตอนนี้ผมจะตายแล้วนานเราก็ตาย มาแล้ว <laughs> อยากแก้แค้น เราสู้ใครไม่ได้เลย C4 เฮ้ยมีคนอยู่ด้านบน ชึบ โอ้กด ฆ่าใครไม่ได้เลย เฮ้ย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 ด้านบนโอ้อุตส่าห์ฆ่าได้แล้ว เรียบร้อยมันโดนฆ่าโดนลัด ป้องกันไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย ไม่ตาย ลงแบบนุ่มนวล เออผมจะฆ่ามัน เอฟเฟกต์แปลกๆนะเมื่อกี้ ไม่นะทำไมผมฆ่าใครไม่ได้ไวเลยเออ ตาย โอ้พี่ชายที่อยู่ด้านบน จะไปไหน ตามตามตามนะตามปาด โอ้โอ้โอ้ โอ้ผมโดนฟันเฮ้ยล่องหน มนุษย์ล่องหนนี่ป้องกันป้องกันสวย combo combo โอ้ ผมอุตส่าห์บล็อกได้แล้วโอ้โอกาสมาแล้ว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่โดนสักดอก บล็อกพลาดอุ้ย โอเคสวยอย่างน้อยเราก็ตีเขาเข้า ตาย ปาดไปทีนึงโอ้โห โอ้ยบล็อกพลาดตาย อีกรอบตายอีกรอบ ป้องกันเฮ้ยป้องกันอีกรอบนี่เป็นไงคอมโบทีบ นี่หนีกันไประนาว ตาม ตายเรียบร้อย หาคนที่จะฆ่านะครับ นี่คือคนนี้มาขวาง ระแวงระแวงโอ้ผมตกร่องนี้แหละร่องนี้ผมชอบตกมาบ่อยมากเลย อุ้ยไม่โดน อุ้ยผมฆ่าใคร เฮ้ยสามดาบผมกลัว นั่นนั่นป้องกันป้องกัน ไปชึบโอ้ ตาย ธนูยิงโคตรแรงเลย แถมแม่นด้วย อุ้ยซ้ำศพก็ยังดี แล้วเราก็ตายนะครับ โอเคครับ ผมว่าได้เวลาแล้วที่จะจบคลิปถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับทุกคน เย้